ทำซอสผัดไทยนะคะ ผัดไทยไก่ ตั้งกระทะ หอมแดงค่ะ ขาดไม่ได้ ซอสผัดไทยขาดไม่ได้คือหอมแดงนะ เจียวหอมแดงให้หอมเหลืองก่อนนะคะ วันนี้จะทำเป็นผัดไทยไก่นะคะ วันนี้จะเอาผัดเอาไก่ลงไปผัดกับหอมแดงเลยนะคะ แล้วค่อยปรุงน้ำซอสทีหลัง อันนี้จะง่าย เราไม่ต้องทำน้ำซอสก่อนนะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ครัวหม่ามีอยู่ที่ตอนนี้ครัวหม่ามีอยู่ที่อังกฤษนะคะ มี เครื่องไม่ครบก็ทำ ตามเครื่องที่มีนะคะ ผัดไก่ก่อน เสร็จแล้วเรามาปรุงน้ำซอสกันนะคะ หม่ามีจะใส่ผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชา ผงชูรส ครึ่งช้อนชา หม่ามีไม่มีน้ำตาลปี๊บ หม่ามีใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกอยู่ต่างประเทศนี่จะมีทุกที่เกือบทุกที่นะคะ ร้านเอเชียนนะคะ น้ำมะขามเปียก เปรี้ยวแค่ไหนตามชอบเลยนะคะอ่ะ คนค่ะ หม่ามีจะใช้ซอสมะเขือเทศตัดสีนะคะ ถ้าอยากได้สีสวยๆ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ นี่เลย สีก็จะออกมาสวยงามเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเส้นลงนะคะ เห็นไหม หอมฉุยเลย น้ำซอสเดือดแล้วใส่เส้นนะคะ เส้นเล็กลงไป คนค่ะ แล้วใส่ถั่วงอก งอกต้นหอมนะคะ เสร็จแล้ว